สวัสดีครับพบกันที่ช่อง sportnewsTDED กันอีกเช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่ วันนี้ขอเสนอข่าวเรือคุยส่วนตัว Lucas Paquetá ฟุตแมคคาโตเผยถึงดีลสำคัญในซัมเมอร์นี้ออกมาว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมแกร่งของพรีเมียร์ลีกตกลงสัญญาส่วนตัวกับ Lucas Paquetá มิดฟิลด์ตัวกันของเวสต์แฮมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเหลือขั้นตอนการยืนยันข้อเสนอให้เดอะแฮมเมอร์พึงพอใจ สื่อเจ้าดังกล่าวรายงานเมื่อ แปด เมษายนว่าเรือใบสีฟ้าเดินหน้าเสริมแกร่งสำหรับซีซั่นหน้าตั้งแต่เนิ่นๆด้วยการตกลงเซ็นสัญญาส่วนตัวกับปาเกต้าเป้าหมายคนสำคัญของกุนซือเป๊ป กัวร์ดิโอลาได้ไปที่เรียบร้อยแล้ว และจะต้องเสนอค่าตัวนักเตะให้ทีมดังแห่งกรุงลอนดอนตอบรับเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนหน้านี้แชมป์พรีเมียร์ลีกหวังดึงดาวเตะทีมชาติบราซิลมาร่วมทีมตั้งแต่ซัมเมอร์ก่อนแล้ว โดยเสนอค่าตัวให้นักเตะเวสต์แฮมพิจารณาเป็นจำนวน แปดสิบห้า ล้านปอนด์หรือราว สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท แต่สุดท้ายตัดสินใจพับแผนลงเนื่องจากดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีถูกสมาคมฟุตบอล เอฟ เอ สอบสวนกรณีละเมิดเล่นการพนันฟุตบอล ต่อกรณีดังกล่าวปาเกต้าซึ่งซีซั่นนี้มีผลงานกระทุ้งให้ทีมขุนค้อน แปด ประตู เจ็ด แอสซิสต์ในทุกรายการ เปิดปากเผยถึงปัญหาของตัวเองเมื่อไม่นานมานี้ว่ามันกินเวลา เจ็ด เดือนแล้ว และผมพร้อมให้ความร่วมมือเพื่อสะสางปัญหา ทั้งนี้อดีตสตาร์ทีมลียงซึ่งย้ายมาหากินในลีกอังกฤษเมื่อ สอง ปีก่อนเหลือสัญญากับถิ่นลอนดอนสเตเดียมจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด มีออปชั่นต่อสัญญาได้อีกหนึ่งปี เอาละครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ